สวัสดีค่ะ Mommy&Milly Craft ในสัปดาห์นี้เราจะมาทำเสื้อแบบนี้กันค่ะ เสื้อตัวนี้ไม่ได้ใช้แพทเทิร์นเลยค่ะ แล้วก็วิธีการทำก็ง่ายมากๆด้วยสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่อยากจะลองทำก่อนที่จะไปชมคลิปวิดีโอ ก็อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับ Mommy&Milly Craft พร้อมกับกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่อง Mommy&Milly นั่นเองค่ะ ตอนต่อๆไปหม่อมก็จะทำเป็นพวกเสื้อผ้าค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเสื้อ กระโปรงหรือว่าเดรสนะคะ ชุดแต่ละชุดเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องใช้แพทเทิร์นเลยสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ไม่ถนัดวาดแพทเทิร์นนะคะ ก็สามารถที่จะทำเสื้อผ้าใส่ได้ง่ายๆอยู่ที่บ้านเลยค่ะ เป็นเสื้อที่ทำได้เองง่ายๆนะคะ อันนี้หม่อมทำใส่เอง พอทำได้แล้วเนี่ยเราก็สามารถปรับไซส์ได้นะคะ หม่อมทำไซส์ของหม่อม แล้วก็หม่อมก็ทำไซส์ของน้องมิลลี่ด้วยค่ะ เอาเป็นว่าถ้าเกิดว่าใครอยากจะสวยแท็กทีมคู่แม่ลูกก็อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับ Mommy&Milly Craft ลักษณะของเสื้อก็จะเป็นแขนแบบนี้นะคะ ก็จะเป็น แขนพองๆ จะจีบระบายตรงนี้ แล้วก็แขนก็จะยาวประมาณนี้ค่ะ เพื่อนๆสามารถที่จะใช้ผ้าชิ้นเดียวกันได้นะคะ แต่ว่าหม่อมเองเนี่ยหาซื้อผ้าที่เป็น ผ้าผืนเดียวเนี่ยราคาค่อนข้างที่จะแพงนะคะ ขายเป็นเมตรราคาที่จะค่อนข้างแพง หม่อมก็เลยเอาผ้ามาต่อๆกัน
ถึงแม้เสื้อตัวนี้ไม่ต้องใช้แพทเทิร์นแต่เราก็ต้องวัดตัวนิดนึงนะคะ ก่อนอื่นเรามาเริ่มวัดตัวก่อนที่จะตัดผ้ากันเลย มีจุดหลักๆที่ต้องวัดอยู่ 3 จุด นั่นก็คือความกว้างของหัวไหล่ ความยาวของตัวเสื้อวัดจากคอถึงสะโพก และความกว้างของแขนเสื้อวัดจากคอถึงใต้ราวนมค่ะ โดยมีสูตรคำนวณการตัดผ้าดังต่อไปนี้ ให้เพื่อนๆนำความกว้างของหัวไหล่บวกความกว้างของหัวไหล่หารด้วย2บวก3เซนติเมตร เราจะได้ความกว้างของผ้าที่เราจะตัดค่ะ ยกตัวอย่างเช่นหมอมมีความกว้างของหัวไหล่อยู่ที่ 45 เซนติเมตร บวกกับ 45 หาร 2 เท่ากับ 22.5 บวก 3 เพราะฉะนั้นความกว้างของผ้าที่จะตัดเท่ากับ 70.5 เซนติเมตร ความยาวจากคอถึงสะโพกบวก 3 จะเท่ากับความยาวของตัวเสื้อ ของหม่อมวัดได้ 48 เซนติเมตร บวก 3 เพราะฉะนั้นความยาวของผ้าจะเท่ากับ 51 เซนติเมตร และความกว้างของแขนเสื้ออันนี้จดไว้ก่อน วัดจากคอถึงใต้ราวนมคูณ 3 ง่ายๆเลย อันนี้หม่อมวัดได้ 30 เซนติเมตร คูณ 3 เท่ากับ 90 เซนติเมตร ให้เพื่อนๆตัดผ้าออกมา 2 ชิ้นก่อน นั่นก็คือตัวเสื้อชิ้นหน้าและชิ้นหลัง โดยตัวเสื้อชิ้นหลังให้บวกความยาวเข้าไปอีก 6 เซนติเมตร ผ้าชิ้นหน้าของหม่อมมีขนาด 70.5 คูณ 51 เซนติเมตร และผ้าชิ้นหลังมีขนาด 70.5 คูณ 57 เซนติเมตรค่ะ สำหรับเสื้อลักษณะนี้สามารถเย็บได้กับผ้าเกือบทุกชนิดที่ไม่ใช่ผ้ายืด ผ้าฝ้ายเนื้อบาง ผ้าที่มีน้ำหนักจะตัดออกมาสวย พยายามหลีกเลี่ยงผ้าโปร่งค่ะ เรามาเริ่มเย็บประกอบเสื้อกันก่อนเลยนะคะ ก่อนอื่นหม่อมก็ทำการเย็บขอบหรือว่าทำการโพ้งขอบผ้าทุกชิ้นเลยค่ะ
ให้เพื่อนๆพับครึ่ง แล้วเดี๋ยวเราจะมาวัดคอเสื้อก็หาคอเสื้อที่เพื่อนๆมีมาทาบกันได้เลย อันนี้เป็นเสื้อที่หม่อมทำไว้แล้วนะคะ คอเสื้อก็จะเป็น ประมาณนี้ ก็จะมามาร์กจุดคอเสื้อ จากจุดนี้มาจุดนี้ ตรงคอตรงนี้มาร์ก2จุด เสร็จแล้วเราก็เอา ถ้วยหรือว่าฝาเนี่ยนะคะ มาขีด ก็จะได้ประมาณนี้ แล้วก็เผื่อตะเข็บเย็บไว้ที่ประมาณ 1 เซนติเมตร เดี๋ยวเราก็จะทำการตัดคอเสื้อ พับครึ่งตรงสันทบ แล้วเราก็เอา คอเสื้อจากผ้าตัวหน้ามาทาบ มีความรู้สึกว่า อยากจะให้คอเสื้อมันกว้างกว่าเดิมหน่อย รู้สึกว่าตัวแรกเนี่ยคอเสื้อมันแคบไปนิดนึง ไหนๆก็ไหนๆแล้วเรากว้างกว่าเดิมหน่อยนึงนะคะ เพื่อนๆก็สามารถที่จะปรับกันได้ว่าอยากจะให้ คอเสื้อ กว้างลึกมากน้อยแค่ไหนยังไง เพราะฉะนั้นเดี๋ยวหม่อมจะตัด ตรงนี้แทน
เราจะมาทำการ ติดซิปกันก่อนที่ผ้าชิ้นหลังอันนี้ ผมจะใส่ซิปสั้น ซึ่งซิปที่จะใช้ในวันนี้มีความยาวอยู่ที่ 21 เซนติเมตร ก่อนอื่นเดี๋ยวหม่อมจะ พลิกด้านผิดขึ้นมาก่อนจะได้เห็นชัดๆ เพราะว่า ด้านถูกเป็นสีดำ ก็ให้วัดจากข้างบน ลงมาที่ 1 เซนติเมตร ก็ประมาณนี้เนาะ มาร์กไว้ก่อน กึ่งกลางเสื้อ วัดข้างบนลงมาที่ 1 เซนติเมตร เราจะดูที่หัวซิปนะคะ 1 เซนติเมตรพอดีเลยเนาะ ลงมาจนถึงแค่ไหน ตรงสุดของซิปแล้วก็มาร์กจุดไว้ ผ้าชิ้นนี้มีขนาด 6 คูณ 6 เซนติเมตร ก็ทำการติดผ้ากาวเรียบร้อยแล้วด้วย ให้เพื่อนๆพลิกด้านถูกขึ้นมา นี่มันก็ไม่ค่อยมองเห็นนะคะว่าจุดเมื่อกี้ที่เราจุดไว้แล้วเนี่ยอยู่ตรงไหน เดี๋ยวจะใช้เข็มหมุด มาร์กไว้นะ พลิกผ้ากาวขึ้นมา พับครั้งที่1พับครั้งที่2 พับไว้อย่างนี้ เสร็จแล้วเราก็เปิด เอาเข็มหมุดกลัดไว้ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวเราจะทำการเย็บ ลงมาจนถึงตรงนี้ นะคะ ใช้ที่ตะเข็บ เล็กที่สุด ขั้นตอนต่อมาเราจะมาทำสาบคอเสื้อค่ะ ให้วัดจากคอเสื้อมุมบนแล้วก็ตรงกลางนะคะ เข้าไปที่ 8 เซนติเมตร แล้วก็วาดเส้นโค้งๆค่ะ ตัดสาบคอเสื้อออกมาทั้งหมด 4 ชิ้น เย็บต่อๆกัน แล้วก็เอามาเย็บติดบริเวณที่คอเสื้อค่ะ เมื่อเย็บสาบคอเสื้อเสร็จแล้ว ให้พับเสื้อตามตัวอย่างในคลิปวิดีโอเลยค่ะ ให้พับเสื้อเหลื่อมผ้าด้านหลังมาด้านหน้าประมาณ 3-4 เซนติเมตร คอเสื้อหน้าก็จะลึกกว่าคอเสื้อหลัง และนี่ก็เป็นสาเหตุว่าทำไมเราตัดผ้าของเสื้อชิ้นหลัง ยาวกว่าเสื้อชิ้นหน้านั่นเองค่ะ ทีนี้เราจะมาตัดผ้าสำหรับแขนเสื้อ ให้วัดจากหัวไหล่ลงมาตามความยาวจากคอถึงใต้ราวนม ที่เราวัดไว้ครั้งแรกนะคะ แล้วก็มาร์กจุดทั้งเสื้อชิ้นหน้าแล้วก็เสื้อชิ้นหลัง ของหมอมีความยาวอยู่ที่ 30 เซนติเมตร หลังจากนั้นให้วัดจากจุดที่เรามาร์กเนี่ยแหละค่ะ ลงมาที่ปลายเสื้อ ได้ความยาวเท่าไหร่จดไว้ เดี๋ยวเราจะมาหาความยาวของผ้าสำหรับแขนกันค่ะ เมื่อวัดได้แล้วให้นำความยาวนั้นมาหารด้วย 4แล้วก็บวกกับความยาวจากคอถึงใต้ราวนม ซึ่งของหม่อมนะคะ ก็วัดได้ 20 เซนติเมตร หารด้วย 4 บวกด้วย 30 จะเท่ากับ 35 เพราะฉะนั้นความยาวของแขนเสื้อของหม่อมจะเท่ากับ 90 คูณ 35 เซนติเมตรค่ะ หลังจากนั้นก็นำผ้าของแขนเสื้อทั้ง2ชิ้นมาเย็บรูดค่ะ เย็บรูดเสร็จแล้วก็เอามาวางบนตัวเสื้อ โดยวัดขนาดให้เท่ากับบริเวณที่เรามาร์กไว้นะคะ แล้วก็รูดจีบไว้กึ่งกลาง เสร็จแล้วก็ทำการเย็บติดค่ะ เย็บติดแล้วก็ทำการเย็บกันรุ่ย เท่านี้ก็เป็นการเย็บแขนเสื้อเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ขั้นตอนต่อมาเรียกได้ว่าเป็นขั้นตอนเกือบสุดท้ายแล้วนะคะ เราจะมาเย็บประกอบตัวเสื้อ ติดคลิปตามตัวอย่างในคลิปวิดีโอ เราจะเย็บที่ตะเข็บ1เซนติเมตร เริ่มเย็บจากแขน แล้วก็วัดตรงนั้นที่ 1.5 เซนติเมตรค่ะ แล้วก็เย็บลงมาที่ตัวเสื้อ ทำแบบนี้ทั้งสองฝั่งนะคะ ต้องขอออกตัวก่อนว่าหม่อมเองไม่เคยเรียนตัดเย็บเสื้อผ้ามาก่อนค่ะ แต่ว่าอาศัยว่าชื่นชอบงานเย็บ แล้วก็ฝึกฝนเป็นประจำ ไม่ว่าจะเป็นการดูคลิปจาก YouTube หรือว่าการอ่านหนังสือ เพราะฉะนั้นศัพท์ที่ใช้เนี่ยก็อาจจะไม่ถูกต้องเป๊ะตามหลักวิชาการนะคะ ก็อธิบายตามคำศัพท์บ้านๆ ก็หวังว่าเพื่อนๆจะเข้าใจกันค่ะ เห็นไหมคะ ตอนนี้ก็เย็บแล้วก็เว้นไว้ที่ 1.5 เซนติเมตร จากแขนลงมาที่ตัวเสื้อ ทำแบบนี้ทั้งสองฝั่งเลยค่ะ พอเย็บเสร็จแล้วก็ให้คลิปบริเวณตัวเสื้อกับแขนนะคะ คลิปมุมตรงนั้น ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อย เพื่อนๆจะพับเก็บริมเหมือนที่หม่อมพับเก็บริมก็ได้ หรือจะไม่พับก็ได้ อันนี้ไม่มีปัญหาอะไร เพราะว่าเราทำการเย็บกันรุ่ยไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับขั้นตอนไหนที่เพื่อนๆสงสัยก็สามารถเขียนคอมเมนต์เข้ามาสอบถามกันได้นะคะ รวมถึงคราวหน้าใครอยากให้หม่อมทำอะไรก็สามารถที่จะเขียนคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอได้เลย อยากจะรู้เหมือนกันนะคะว่าเพื่อนๆอยากจะเห็นงานชิ้นต่อไปเป็นอะไร เดี๋ยวหม่อมจะเอาวิธีการในการเย็บชิ้นงานมาฝากกันค่ะ แล้วก็ขั้นตอนสุดท้ายก็เป็นการเย็บชายเสื้อ เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เห็นไหมล่ะคะง่ายๆเลยสำหรับการทำเสื้อไว้ใช้เอง ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆทุกๆคนนะคะ เป็นการตัดเสื้อง่ายๆ โดยไม่ใช้แพทเทิร์น ถ้าเพื่อนๆคนไหนชื่นชอบคลิปวิดีโอนี้ หม่อมก็ขอฝากเพื่อนๆ กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมกดติดตาม เป็นกำลังใจให้กับ Mommy&Milly Craft ด้วยก็แล้วกันค่ะ สำหรับในคลิปที่ผ่านมานั้น หม่อมก็ทำมาหลากหลายคลิปเลยนะคะ ยังไงก็ลองย้อนหลังกลับไปดู โดยเฉพาะคลิปล่าสุดที่เป็นเรื่องเกี่ยวกับผ้าคาดผม มีผ้าคาดผมทั้ง 5 แบบ รวมถึงหมวกแบบต่างๆ หมวกคลุมผม ผ้าคลุมผม แล้วก็มาจนถึงเสื้อโดยไม่ใช้แพทเทิร์น แล้วก็ยังมีอีกหลากหลายงานเย็บผ้าที่น่าสนใจเลยค่ะ ที่เรียกได้ว่าน่ารักน่ารัก เย็บไม่ยาก เอามาฝากเพื่อนๆกันย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะ สำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามด้วย หลังจากที่เย็บเสื้อของแม่เสร็จแล้ว วิธีการเดียวกันก็สามารถที่จะไปเย็บเสื้อของลูกได้อีกด้วย ก็เป็นการเย็บง่ายๆ เย็บใช้เองค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมจนจบวันนี้ไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ